คือระบอบจริงๆเนี่ยมันมีแค่สองระบอบเท่านั้นเองนะครับ ในในทางวิชาการคือระบอบประชาธิปไตย กับระบอบเผด็จการ ระบอบเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า regime นะครับ คือระบอบอะไรเนี่ยหมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร ถ้าระบอบ ประชาธิปไตยนะครับ ก็ก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ก็เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ของประชาชนเรียกว่าเผด็จการทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นระบอบมันมันจึงมีเพียงสองระบอบเท่านั้นเอง คือระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการ ตอนนี้อำนาจอธิปไตยที่ไม่ได้เป็นของประชาชนที่เรียกว่าระบอบเผด็จการนะมันก็มีหลายรูปนะครับเผด็จการมีหลายรูปหลายแบบ อย่างถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของพระเจ้าแผ่นดินในสมัยกลางที่เราเรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย ก็คืออำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนนะเป็นของพระเจ้าแผ่นดินคนเดียว แล้วก็ อย่างเช่นทหารยึดอำนาจอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าระบอบเผด็จการทหาร หรือระบอบ เผด็จการฟาสซิสต์ก็เป็นหมายถึงว่าเป็นของบุคคลคนเดียวที่มีอำนาจผูกขาดบ้านเมืองใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบฮิตเลอร์ หรือแบบมุสโสลินีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็คืออำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนก็เป็นแบบฟาสซิสต์ระบบเผด็จการฟาสซิสต์ ถ้าอำนาจอธิปไตยยังเป็นของพวกนายทุนนะครับเป็นของพรรคการเมือง ที่ที่ที่เดี๋ยวนี้เราได้ยินศัพท์คำหนึ่งอยู่ตลอดเวลาว่าโค่นระบอบทักษิณเนี่ย ก็แสดงว่าระบอบทักษิณเนี่ยอำนาจอธิปไตยเป็นของคุณทักษิณนะครับไม่ใช่ของประชาชน เพราะนั้นข้อระบอบทักษิณเนี่ยก็คือต้องการให้เปลี่ยนแปลงเป็นระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านไม่เข้าใจท่านบอกว่าท่านมาจากเลือกตั้งท่านจะปกป้องประชาธิปไตย <laughs> อะไรอย่างเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจของท่านที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นของตระกูลชินวัตรทั้งนั้นไม่ใช่ของประชาชนเลยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าปกป้องระบอบเผด็จการครับไม่ใช่ปกป้องระบอบประชาธิปไตย ซึ่งประชาชนก็ไม่เข้าใจกันนะสิ่งที่ผมได้เรียนให้ทราบอย่างเนี้ยไม่เข้าใจกัน แม้แต่พรรคการเมืองทั้งหลายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะนั้นระบอบมันจึงระบอบทักษิณจึงไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยครับเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นรวมศูนย์อยู่ที่ตระกูลชินวัตร เขาก็จะเอาคนในตระกูลกันมาเป็นผู้ปกครองกันมาตลอดอะ ไม่สมชายก็ทักษิณไม่ทักษิณก็เอาน้องสาวเนี่ย มันมันมันไม่ใช่จะตายหรอกครับแล้วยิ่งจะไปแก้กฎหมายอะไรตามชอบใจอย่างเงี้ย ประชาชนก็ไม่เอาด้วยก็เห็นแล้วว่าไม่ไม่ใช่จะไต่